พาไปเที่ยวด้วย แล้วก็ไปทำความดีพร้อมๆกันนะคะ เป็นเรื่องราวของชมรม CSR เพื่อตำบลสามร้อยยอดนะคะ เขาได้จัดกิจกรรมพายเรือคายักแล้วก็ไปเก็บขยะบนเกาะโครำเพื่อรองรับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นั่นเองค่ะ มาแล้วค่ะ เปิดมิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวด้วยการพาเรือคายักเก็บขยะบนเกาะโครำกันแบบนี้นะคะ นับเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ เริ่มต้นที่ชายหาดสามร้อยยอด บ้านหัวตาลแถว พิกัดอยู่ที่ตำบลสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ณที่แห่งนี้ เราก็จะเห็นบรรดาจิตอาสา นักท่องเที่ยวคนไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ย ต่างพร้อมใจกันเดินทางมาที่หาดสามร้อยยอด เพื่อจุดประสงค์เดียวกันก็คือ มาพายเรือคายักเก็บขยะบนเกาะโครำเรียกได้ว่าได้ทั้งเที่ยวแล้วก็ทำจิตอาสาด้วยการเก็บขยะทำความสะอาดเกาะไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ ส่วนโต๊ะโผหลักนะคะก็คือนายสุเมธเจริญสุขนะคะเป็นประธานชมรม CSR เพื่อการท่องเที่ยวตำบลสามร้อยยอดก็ให้ข้อมูลนะคะว่า ได้จัดกิจกรรมพายเรือคายักเก็บขยะบนเกาะโครำปีนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่สี่แล้ว เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการจัดการขยะบนเกาะโครำและขยะใต้ท้องทะเล และเป็นการเตรียมแผนฟื้นฟูปะการังส่งเสริมผลักดันการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานทุกภาคส่วน ตลอดจนเจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดมาร่วมกันทำกิจกรรมด้วยนะคะ โดยกำหนดจัดขึ้นเดือนละหนึ่งครั้งนะคะคุณผู้ชมทุกสัปดาห์ที่สองของเดือนนั่นเองนะคะ พื้นที่ที่จะเก็บแล้วก็จะสลับหมุนเวียนกันไปในตำบลสามร้อยยอดนะคะ พื้นที่ที่เก็บขยะนั่นก็คือหาดบางปู หาดสามร้อยยอด ตลอดจนหาดบ้านใหม่นั่นเองค่ะ สำหรับขยะทั่วไปนะคะ ทางอบต.ก็เข้ามาเก็บไปทำลายค่ะ แต่ถ้าเป็นประเภทขวดแก้วกระป๋องพลาสติกนะคะ ก็จะคัดแยกเก็บไว้ในโครงการหมึกกินขวดค่ะ เพื่อนำไปทำนะคะ เพื่อนำไปทำโครงกล้อง ซี ซี ที วี นะคะ แล้วก็นำกลับมาใช้เพื่อความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่หาดสามร้อยยอด ซึ่งที่ผ่านมานะคะ ก็ได้โครงกล้อง ซี ซี ที วี จากขยะเนี่ยมาใช้แล้วจำนวน สี่ ตัวด้วยกันค่ะ ทีนี้ทีมงานของเราก็ไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาตินะคะ ก็บอกว่าได้มาเห็นการร่วมแรงร่วมใจของคนที่สามร้อยยอดเนี่ย เขารู้สึกประทับใจอย่างมากนะคะ ที่เห็นคนในชุมชนเนี่ยมาช่วยกันทำให้บ้านเมืองสะอาด แล้วก็ธรรมชาติสวยงามนะคะ คุณผู้ชมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของชมรม CSR เพื่อการท่องเที่ยวตำบลสามร้อยยอดพายเรือคายักเก็บขยะบนเกาะโครำจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ